Ksisters LittleChef สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็น LittleChef แล้วนะคะสวัสดีค่ะแค่นี้แล้วแซ่วันนี้เราแครกเกอร์มูสเบอรี่มีแป้งสาลี น้ำ olive oil เกลือ มูสเบอรี่อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งจริงๆเพื่อค่ะเย้ ทาน้ำมันมะกอกที่ถาดอบค่ะ ทาเลยยูฮู ผสมส่วนผสมทั้งหมดนวดให้เนียนค่ะ เฮ้ยอดีตอดีต มันก็วงกลมแล้วปิดแล้วให้20 นาทีค่ะ ปิดแป้งเป็นแปดก้อนค่ะ ทาแป้งที่จอทโบวิ่งเพน ปิดแป้งเสร็จแล้วก็มีสองชิ้นค่ะ รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางที่สุดวางไว้บนถาดอบค่ะ โรยเกลือเพิ่มด้านบนค่ะ เขาจะอบ220เซลเซียส 12 minutes ค่ะไปกันค่ะ Yummy.
Yummy.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.